สวัสดีครับ ท่านผู้ให้ความสนใจในโครงการสร้างองค์ความรู้ด้านการสร้างรายได้อย่างยั่งยืน ในกลุ่มเครือข่ายอนุรักษ์หญ้าแฝกและกลุ่มอาสาสมัครพิทักษ์ป่า ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลหลังยุคโควิด -19 นะครับ โดยโครงการนี้เป็นโครงการนะครับที่เราจะได้ร่วมกิจกรรมกับชุมชนอนุรักษ์ทรัพยากรดินน้ำป่านะครับ ในชื่อกิจกรรมสืบสานต่อยอดผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ของสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมครับ สำหรับสถานที่ตั้งโครงการและ บริษัทนะครับที่ได้รับเป็นผู้ดำเนินโครงการนะครับในโครงการและกิจกรรมที่กล่าวถึงนี้ก็คือบริษัท Business Competitive Intelligence จำกัด เลขที่ 59/69 หมู่ที่ 1 ซอยติวานนท์ปากเกร็ด 56 ตำบลบ้านใหม่ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีนะครับ รหัสไปรษณีย์ 11120 เบอร์ติดต่อ 025822110 0863213874 นะครับ แล้วก็จะมีเว็บไซต์ชื่อว่า q-softthai.com และเว็บไซต์ erp2thai.com นะครับ เป็นเว็บหลัก แล้วเรากำลังจะกล่าวถึงเว็บอีกเว็บหนึ่งคือเว็บสินค้าชุมชน .com ในช่วงต่อไปนะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่เกิดขึ้นเพื่อทำ e-commerce นะครับ ในโครงการนี้กัน วัตถุประสงค์ของโครงการนะครับ วัตถุประสงค์ของโครงการกิจกรรมสืบสานและต่อยอดผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลนั้น ก็คือการนำแพลตฟอร์มซอฟต์แวร์นะครับ ที่พัฒนาโดยบริษัทนะครับ Business Competitive Intelligence นะครับ มาใช้ให้เกิดความเหมาะสมเพื่อทำการสนับสนุนและส่งเสริมนะครับ เศรษฐกิจฐานรากนะครับ ไปยังชุมชนต่างๆ โดยนำเอาข้อมูลนะครับของประชาชนในกลุ่มเครือข่ายนะครับ ตลอดจนผลิตภัณฑ์ของชุมชนมาเข้าสู่แพลตฟอร์มการค้าออนไลน์นะครับ และการบริหารจัดการสินค้าที่ผลิตในชุมชนให้มีประสิทธิภาพและเกิดผลกำไรนะครับ เรามีเป้าหมายกิจกรรมก็คือชุมชนได้ระบบสำหรับจัดทำทะเบียนผลผลิตนะครับ เช่นทะเบียนต้นไม้ สมุนไพร น้ำผึ้งนะครับ อะไรต่างๆนะครับ ในบางครั้งผมจะพูดตรงนี้ว่า forest product นะครับ ซึ่งเป็นจุดตั้งต้นของสินค้าทำให้มีข้อมูลอ้างอิงจุดเริ่มต้น ของผลิตผลของผลผลิตของเขานะครับ สร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่ซื้อสินค้า ข้อ 2 ชุมชนจะได้รับการจัดทำสอนการจัดทำระบบบัญชีสต็อกสินค้าวัตถุดิบนะครับรวมถึงการจัดทำต้นทุนการแปรรูปสินค้าทำให้เกิดการบริหารจัดการที่ดีลดต้นทุนเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานให้กับชุมชน และอย่างที่3นะครับชุมชนก็จะได้เข้าสู่ระบบการค้าออนไลน์นะครับได้ด้วยตัวเองนะครับเพื่อสร้างรายได้นะครับจากเราทำทะเบียนแหล่งที่มาที่ถูกต้องนะครับในกลุ่มที่เราอนุรักษ์ดินน้ำป่านะครับซึ่งแน่นอนในหลายๆชุมชนก็จะเป็นชุมชนที่มีที่ดินของตัวเองแต่ว่าอาจจะติดกับที่ดินของภาครัฐนะครับซึ่งยังเป็นที่ดินที่หวงห้ามอยู่นะครับก็เราก็จะทำให้เกิดความชัดเจนของสินค้าของเราของชุมชนของเราว่าผู้บริโภคมั่นใจได้ว่าต้นกำเนิดหรือแหล่งสินค้าของเรานั้นมาอย่างถูกต้องนะครับมาจากที่ดินเอกชนนะครับหรือปัจจุบันอาจจะพูดถึงที่ดินสปก.ก็ได้นะครับแล้วเราก็เอาสินค้าตรงนั้นมาแปรรูปมาทำให้มีมูลค่าเพิ่มนะครับแล้วเราทำอย่างมีหลักการนะครับเราจะทำการควบคุมรู้จำนวนตัวเลขสินค้าวัตถุดิบที่เข้ามาผลิตเป็นต้นทุนกี่บาทแล้วส่งออกไปขายแล้วเหลืออยู่ในชุมชนอยู่เท่าไหร่นะครับจนถึงขายสินค้าให้ในโครงการนี้กัน ชุมชนสามารถทำทะเบียนพืชและผลผลิตนะครับอันนี้ผมขอพูดผลลัพธ์นะครับผลลัพธ์หรือเอาพุทนะครับจากกิจกรรมก็คือชุมชนสามารถที่จะทำทะเบียนพืชและผลผลิตในพื้นที่เช่นต้นไม้สมุนไพรน้ำผึ้งและอื่นๆเพื่อยืนยันแหล่งที่มาของผลผลิตซึ่งต่อไปในบางครั้งนะครับผมจะเรียกว่า forest product นะครับ ชุมชนสามารถทำบัญชีสต็อกสินค้าและวัตถุดิบรวมถึงจัดทำต้นทุนการแปรรูปสินค้าได้ ชุมชนสามารถขายสินค้าออนไลน์ได้ด้วยตัวเองนี่เป็นผลลัพธ์นะครับและผลผลิตล่ะต่อจากที่เราขายของได้ล่ะ เราทำทะเบียนล่ะนะครับก็คือชุมชนมีข้อมูลผลผลิตของตัวเองสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ไม่แค่เพียงแค่ยืนยันความถูกต้องนะครับเราสามารถนำข้อมูลเหล่านี้นะครับอาจจะเป็นอีกหนึ่งเอกสารหนึ่งหลักฐานหนึ่งนำไปเสนอต่อสถาบันการเงินนะครับเพื่อขอสินเชื่อเพื่อใช้เป็นหลักค้ำประกันได้เช่น นะครับเพราะว่าอย่างที่เราทราบว่าตอนนี้นะครับทางกระทรวงพาณิชย์ก็ประกาศแล้วว่าต้นไม้นะครับสามารถใช้เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันได้นะครับ ต่อไปชุมชนสามารถลดต้นทุนสินค้าคงคลังและต้นทุนการผลิตลงได้ เมื่อเรามีตัวเลขที่ชัดเจนของเข้ามาเท่าไหร่ เบิกไปผลิตเท่าไหร่เอาไปขายได้เท่าไหร่เหลืออยู่เท่าไหร่เราจะชัดเจนครับเราจะรู้ว่าแล้วเราควรจะผลิตเพิ่มตอนนี้ไหมหรือจะเก็บไว้ก่อนเราเหลือเรา ผลิตเราขายดี วัตถุดิบและผลิตภัณฑ์ของชุมชนเราเองไม่พอเราจำเป็นจะต้องไปซื้อจากชุมชนข้างเคียงมาผลิตเพิ่มเราก็จะได้ไม่ซื้อมากเกินไปเพราะเรามีตัวเลขที่ชัดเจนตรงนี้นะครับรู้ว่า ทำออกมาแล้วต้นทุนมันกี่บาทก็จะได้รู้ว่าเราควรขายราคาเท่าไหร่ ให้เหมาะสมตามแผนการตลาดของเรานะครับที่จะทำให้เรามีรายได้อย่างต่อเนื่องนะครับและมีผลกำไรเอาไปแบ่งกันในชุมชนนะครับและสุดท้ายก็สอดคล้องกับข้อ3ในทั้งผลลัพธ์ที่ผ่านมาก็คือการขายสินค้าออนไลน์ก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนนั่นเองครับ คุณสมบัติของชุมชนที่จะสมัครเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับก็ต้องเป็นชุมชนที่ทำกิจกรรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติดินน้ำป่านะครับยกตัวอย่างเช่นการปลูกหญ้าแฝกซึ่งเป็นการอนุรักษ์ดินนะครับอย่างที่ทุกๆท่านทราบกันอยู่แล้วว่าคุณสมบัติของแฝกตรงนี้เราได้รับการถ่ายทอดนะครับมาอย่างยาวนานนะครับจาก นะครับพ่อหลวงของเรานะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่9นะครับหรือผู้ที่ทำการปลูกป่าชุมชนนะครับหรือกลุ่มราษฎรนะครับกลุ่มประชาชนที่ทำการช่วยภาครัฐในการปกป้องป่าสงวนของชาติเอาไว้นะครับอันนี้คือคุณสมบัติแรกของชุมชนที่เราจะพิจารณาให้สมัครเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้ได้นะครับข้อ2ชุมชนสามารถหาผู้แทนชุมชนเพื่อบริหารแพลตฟอร์มในส่วนของชุมชนตนเองได้นะครับ โดยบริษัทจะสร้างชื่อนะครับหรือที่เรียกว่า username ของผู้ใช้งานให้ระบบทั้ง3ระบบนะครับเพื่อเอาไปใช้งานแพลตฟอร์มในที่นี้ให้นึกถึงโปรแกรมนะครับหรือซอฟต์แวร์ที่เราใช้กันในแท็บเล็ตในคอมพิวเตอร์นะครับทุกคนจะมีโปรแกรมนี้ใช้งานนะครับผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งเราจะนำข้อมูลมารวมศูนย์ไว้ในระบบที่เรียกว่าเป็นระบบศูนย์กลางแบบก้อนเมฆนะครับหรือ Cloud Computing นะครับผม ข้อ 3 ตัวแทนชุมชนสามารถเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ตได้นะครับเพราะโครงการเทคโนโลยีดิจิทัลที่จะนำไปถึงทุกๆท่านนี้เป็นโครงการที่เราจะใช้ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ครับเพราะฉะนั้นจะต้องมีหนทางในการเข้าอินเทอร์เน็ตให้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น ที่ศูนย์รวมของชุมชนหรือที่บ้านของผู้นำชุมชนต้องมีสักที่ครับที่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ไม่งั้นคงไม่สามารถที่จะใช้งานโปรแกรมหรือแพลตฟอร์มที่เราทำขึ้นมาและมอบให้ทุกท่านได้ใช้นี้ได้นะครับ 4. มีผู้เข้าร่วมอบรมการใช้งานแพลตฟอร์มระบบนะครับเราอยากได้ชุมชนโดยเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ 25 คนต่อชุมชนครับ ภาพรวมของกิจกรรมนะครับเรามาดูกันว่าภาพรวมทั้งหมดเนี่ย ของกิจกรรมเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นระบบนิเวศของการรวบรวมข้อมูลสินค้าจากป่าชุมชนนะครับหรือ private land นะครับอย่างมีมาตรฐานสร้างให้ถูกต้องนะครับตามข้อกำหนดนะครับของหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเรามา จัดทำในการบันทึกข้อมูลที่สำคัญตรงนั้นให้ผู้ที่ใช้งานสามารถบันทึกและปริ้นเอาออกมาเป็นทะเบียนรายงานหรือเป็น QR code เพื่อบอกถึงแหล่งที่มา ของสินค้าที่มาจากป่าชุมชนหรือ private land นั้นได้ครับ 2 ก็จะเป็นเครื่องมือนะครับนำผู้ซื้อมาพบผู้ผลิตนะครับก็คือวิสาหกิจชุมชนที่ทำการแปรรูปไม่ว่าจะเป็นการ เอาสินค้าจากป่าชุมชนเช่นสมุนไพรนะครับน้ำผึ้งไปขายโดยตรงหรือมาแปรรูปก่อนเพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าเพิ่มความสามารถในการเก็บให้ยาวนานขึ้นหรือทำให้คุณค่ามันเพิ่มขึ้นเอามาทอเอามาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้มูลค่าของสินค้าของชุมชนนั้นมีมูลค่ามากขึ้นน่าซื้อไปใช้มากยิ่งขึ้นนะครับ 3 เป็นกลไกเชิงพาณิชย์สำหรับ โลกยุคปกติใหม่หลังการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ครับ เรามี social distance นะครับภาครัฐนะครับอยากให้เรามี social distance หรือระยะห่างทางสังคมนะครับต่อไปนี้นะครับเพราะว่าเชื้อไวรัสโควิด -19 เป็นเชื้อไวรัสที่รุนแรงและติดต่อง่ายนะครับพอติดต่อแล้วก็ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างดังนั้นการขายออนไลน์จะมีความจำเป็นและสำคัญมากยิ่งขึ้นเพราะว่าการเดินทางนะครับการอยากจะเดินทางไปดูสินค้าถึงสถานที่ลดลงนะครับถ้าเรามีร้านค้าออนไลน์เราใส่ข้อมูลเข้าไปในร้านค้าออนไลน์นั้นนะครับเพื่อที่ว่าให้ร้านค้าออนไลน์นั้นเป็นเครื่องมือของเราในการคุยกับผู้ที่สนใจสินค้าของเรานะครับก็จะเป็นการสร้างรายได้ทางไกลนะครับโดยที่เรา สามารถที่จะเกิด social distance นะครับไม่ต้องไปในสถานที่ที่เป็นแออัดมีผู้คนมากและมีความเสี่ยงนะครับในการติดโรคนี้ได้นะครับนี่คือการเข้าถึงลูกค้าบนโลกยุคปกติใหม่นะครับซึ่งโลกก็คงจะเปลี่ยนแปลงไปในแนวทางนี้มากยิ่งขึ้น รายละเอียดกิจกรรมนะครับเราเปิดรับสมัครชุมชนตั้งแต่ปลายเดือน ธันวาคมนะครับ 2563 ถึงปัจจุบันที่ผมกำลังอัดวิดีโอเพื่ออธิบายรายละเอียดของกิจกรรมให้กับชุมชนที่สนใจนะครับและยังมี ข้อสงสัยเพิ่มเติมตรงนี้นะครับและเราจะประกาศผลการคัดเลือกทั้งหมดในช่วงประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์ครับจากนั้นเราจะเริ่มต้นเก็บข้อมูลชุมชนนะครับอาทิผู้นำชุมชนผู้ประสานงานของชุมชนและใครจะเป็นผู้ใช้หลักของทั้ง3ระบบนะครับทะเบียนผลผลิตและการแปรรูปสินค้าการขายออนไลน์นะครับ บางชุมชนอาจจะมีตัวแทนเพียงท่านเดียวคนเดียวทำทั้งทะเบียนผลผลิตใน ป่าชุมชนในแหล่งอนุรักษ์ในแปลงทำทั้งข้อมูลในส่วนของการแปรรูปสินค้านะครับแล้วก็ยังทำข้อมูลที่จะต้องใช้ในการขายสินค้าออนไลน์ก็ได้หรือบางชุมชนอาจจะแบ่งเป็น3คนหรือบางชุมชนอาจจะ2คนนะครับคนนึงรับ2ระบบอีกคนนึงรับ1ระบบก็ได้นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางผู้นำชุมชนและผู้ที่เข้าร่วมจะจัดสรรปันส่วนและแบ่งหน้าที่กันนะครับ ข้อมูลตรงนี้เรามีความคาดหวังว่าเราจะได้รับครบถ้วนนะครับ ภายในเดือนกุมภาพันธ์นะครับจากนั้นนะครับเมื่อเราได้รายชื่อชุมชนเราประกาศผลการคัดเลือกแล้วเราจะสร้างชื่อผู้ใช้งานนะครับที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ก็คือ username ของระบบให้แต่ละชุมชนและทำการติดตั้งระบบให้กับ ชุมชนทุกชุมชนที่ผ่านการคัดเลือกครับซึ่งตรงนี้เราจะเริ่มส่งข้อมูลให้ประมาณเดือนเมษายนครับ เมื่อเราทำการส่งข้อมูลนะครับให้กับผู้ใช้งานหลักหรือผู้ประสานงานชุมชนนั้นๆแล้วนะครับ เราก็จะเข้าสู่การเริ่มต้นอบรมการใช้งานระบบนะครับซึ่งการเริ่มต้นการอบรมใช้งานระบบและให้ความรู้ตรงนี้นะครับเราจะทำอยู่ในช่วงเดือนเมษายนไปจนถึงเดือนพฤษภาคมนะครับพูดง่ายๆก็คือเราจะเรียนออนไลน์กันให้หมดครบทุกเนื้อหาที่จะใช้งานก่อนนะครับ เนื้อหาที่จะเรียนประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ 1. แผนธุรกิจเบื้องต้นนะครับ Business Model Canvas หรือผืนผ้าใบรูปแบบธุรกิจนะครับจะสอนให้ ทุกชุมชนได้มีการทำข้อมูลพื้นฐานในเรื่องของการทำธุรกิจของชุมชนตนเองนะครับตั้งแต่เรื่องของคุณค่าที่จะส่งมอบให้สู่ลูกค้าการจัดแบ่งนะครับ กลุ่มลูกค้านะครับในเรื่องของช่องทางการจำหน่ายในเรื่องของใครจะเป็นพันธมิตรทางธุรกิจนะครับในเรื่องของช่องทางการมาของรายได้การเตรียมทรัพยากรให้พร้อมนะครับและก็เรื่องของต้นทุนสินค้านะครับเราจะสอนในหลักการของการทำแผนธุรกิจตรงนี้ให้แต่ละชุมชนนะครับได้ไปร่วมมือกันเพื่อที่จะ create แผนธุรกิจของชุมชนตนเองออกมาจากนั้นเมื่อเรามีแผนแล้วเราก็สอนเรื่องการทำบัญชีนะครับเข้าออกของสินค้าคงเหลือของสินค้าและต้นทุนการผลิตแล้วก็การสร้างร้านค้าออนไลน์ของชุมชนตนเองนะครับ แล้วก็สอนเรื่องของการสร้างเนื้อหาและเรื่องราวที่จะใส่ให้กับสินค้าของเรานะครับบางคนซึ่งเขาเรียกกันว่า storytelling นะครับแล้วก็เรื่องของการถ่ายภาพสินค้าเราอยากให้สินค้าของเราเห็นปุ๊บ ผู้สนใจประทับใจปั๊บนะครับถูกใจเลยถ่ายภาพยังไงให้คมชัดสวยออกมาดูดีน่าซื้อ มาใช้เป็นสินค้าของพวกเขาน่าบริโภคนะครับก็จะได้อยู่ในคอร์สของการอบรมออนไลน์นี้ ในช่วงเวลาเดียวกันพอเราเรียนไปเราทำการบ้านไปก็จะเป็นเรื่องในช่วงที่เราเริ่ม อบรมเนื้อหาครับเราจะเริ่ม อบรมเนื้อหานะครับเพื่อเอาเนื้อหาที่เราเรียนเมื่อกี้นะครับในเรื่องของฐานข้อมูลสินค้าในเรื่องของฐานข้อมูลทะเบียนผลผลิตนะครับในเรื่องของ Storytelling ของสินค้าแต่ละตัวรายละเอียดของสินค้าแต่ละตัวเข้าสู่เว็บ e-commerce ครับ หลังจากที่เราทำข้อมูลเข้าสู่ระบบจนเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเริ่มทำโฆษณาผ่านสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับโดยเบื้องต้นก็จะเรียนให้ทราบว่าที่เราทำแน่ๆเลยคือการทำโฆษณาผ่าน Facebook และ LINE นะครับแล้วเราก็จะทำการอัดคลิปวิดีโอรีวิวสินค้านะครับคัดเลือกชุมชนเพื่อจะทำรีวิวสินค้านะครับ ในระหว่างเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคมนะครับเราจะทำการเดินทางไปพบทุกชุมชนใน 40 ชุมชนนี้ที่เราคัดเลือกมานะครับย้ำนะครับคือ 40 ชุมชนนะครับ เราจะเข้าไปพบทุกรายนะครับเพื่อจะได้ทำการรีวิวสินค้าไปดูซิว่าหลังจากที่เราสอนออนไลน์ที่เราสนับสนุนการใช้งานหรือที่เรียกว่า support นะครับ ทาง call center หรือศูนย์ที่เป็นโทรศัพท์ด้วยการ support ทางโทรศัพท์สนับสนุนทางโทรศัพท์และสนับสนุนด้วยการต่อรีโมทไปสอนเนี่ยติดขัดอะไรนะครับเราก็จะไปแก้ปัญหาที่หน้างานที่ชุมชนของทุกท่านกันนะครับและสุดท้ายเราจะคัดเลือก10ชุมชนมาออกบูธขายสินค้ากันในช่วงเดือนสิงหาคมครับ จากนั้นปลายเดือนสิงหาคมก็จะเป็นการสรุปผลการดำเนินกิจกรรมตั้งแต่ต้นจนจบ นะครับให้ฟังว่าเราได้รับผลลัพธ์อะไรจากการดำเนินกิจกรรมนี้บ้างครับผม นี่อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์นะครับตัวแทนของระบบที่ ชุมชนจะได้รับนะครับซ้ายก็คือคอนเทนต์หรือเนื้อหาการเรียนการสอนการใช้งานระบบ 8 นะครับการใช้งานระบบ 1 2 3 4 5 6 อย่างนะครับที่เราทำเนื้อหาเอาไว้สอนทุกท่านนะครับ อันที่2ก็คือทะเบียนผลผลิตนะครับจากชุมชนของท่านท่านปลูกอะไรท่านเอามาทำแหล่งจุดกำเนิดของสินค้าของท่าน ท่านแปรรูปสินค้าอะไรนะครับสีน้ำเงินตัวนี้เป็นตัวแทนของการแปรรูปสินค้าทำทะเบียนการแปรรูปสินค้าให้รู้ต้นทุนแล้วก็การขายออนไลน์นะครับหรือ e-commerce นะครับแบนเนอร์นี้ก็จะเป็นแบนเนอร์เพื่อแสดงถึงกิจกรรมทั้งหมดที่เกิดขึ้นในโครงการนี้นะครับโดยมี BCI เป็นผู้ดำเนินโครงการนะครับโดยมีกองทุนดิจิทัลเป็นผู้ให้การสนับสนุนเงินทุนนะครับและมีนะครับโครงการนี้ถ้าพูดในมุมของเชิงวิชาการมันก็คือการทำ Supply Chain Management ตั้งแต่การปลูก แปรรูปไปจนถึงการขายสินค้านั่นเองครับ แล้วระบบ ที่จะได้นี้มันมีรายละเอียดอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันแบบคร่าวๆนะครับ ระบบบริหารจัดการป่าชุมชนหรือที่ผมบอกว่ามันคือการทำทะเบียนของผลิตภัณฑ์ผลิตผลของชุมชนนะครับก็คือการลงทะเบียนต้นไม้และผลผลิตอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผลผลิตที่เป็น หญ้าแฝกเป็นฝ้ายนะครับเป็นป่าโกงกางอะไรก็แล้วแต่นะครับลำต้นลำไยต้นมะม่วงนะครับใส่ไปได้หมดนะครับแล้วทำเป็น QR code ของผลิตผลผลิตภัณฑ์และต้นไม้นั้นๆนะครับเพื่อให้เกิดการยืนยันที่ชัดเจนถึงตัวตนของ สินค้าของเราที่อยู่ในป่าชุมชนหรืออยู่ในแปลงนะครับและทำการบันทึกการเก็บเกี่ยวอาจจะหมายถึงการตัดล้อมต้นไม้ก็ได้เพราะตัดก็คือกลายเป็นซุงล้อมก็เพราะว่าเขามาซื้อไปปลูกต่อนะครับแล้วก็ผลผลิตอื่นๆให้ชัดเจนเราจะเตรียมเคลื่อนที่ไปสู่การแปรรูปและหรือเคลื่อนที่ไปสู่การขายสินค้าแบบ e-commerce นะครับ การบันทึกการเก็บเกี่ยวพูดไปแล้วก็จะเป็นการบันทึกการนำเคลื่อนที่ของต้นไม้และผลผลิตอื่นๆนะครับก็คือพอมันออกจากแปลงมันก็ต้องขึ้นรถนะครับเพื่อไปส่งยัง จุดขายหรือไปส่งยังศูนย์แปรรูปของชุมชนนั่นเองก็ต้องบันทึกกันให้ชัดเจนทำเป็น QR code นะครับเพื่อที่ว่าเวลาตรวจสอบจะได้รู้ว่าแหล่งที่มาของผลิตภัณฑ์นั้น มันมีจุดกำเนิดหรือมาจากไหนครับ ระบบที่2ระบบบริหารการแปรรูปสินค้านะครับก็จะประกอบไปด้วยการจัดทำข้อมูลเพื่อใช้คำนวณปริมาณการเบิกใช้วัตถุดิบและคำนวณต้นทุนการผลิตการบันทึกรับผลผลิตจากแปลงการบันทึกเบิกวัตถุดิบไปผลิตนะครับการบันทึกรับสินค้าจากการแปรรูปหรือการผลิตการบันทึกคำสั่งซื้อจากลูกค้าการจองและการตัดยอดสินค้าเพื่อส่งขายการใช้รายงานบริหารสต็อกสินค้าและการคำนวณต้นทุนสินค้าที่เราแปรรูปนั้นครับ การขายสินค้าออนไลน์นะครับผ่านเว็บไซต์ที่ชื่อว่าสินค้าชุมชน .com นะครับมีการแสดงสินค้าและรายละเอียดต่างๆนะครับเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าสามารถรับคำสั่งซื้อจากลูกค้าและก็บันทึกการชำระเงินได้นะครับมีการแบ่งเป็น manager ของแต่ละชุมชนของแต่ละร้านค้าไว้นะครับสามารถเก็บบันทึกข้อมูลประวัติลูกค้าที่เข้ามาซื้อสินค้าได้รู้ปริมาณสต็อกสินค้าที่พร้อมจะขายส่งให้กับลูกค้านะครับมีส่วนของการบริหารหลังร้านนะครับเชื่อมต่อกับ แปลงผลผลิตที่เราปลูกเป็นแปลงนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้หรือสมุนไพรนั้นไว้รวมถึงส่วนที่เป็นวิสาหกิจชุมชนแปรรูปสินค้านะครับก็เชื่อมต่อกันนะครับจนถึงการจัดส่งสินค้านะครับ ขั้นตอนในการใช้งานระบบก็เลยแบ่งเป็น2เส้นด้วยกันนะครับเส้นแรกก็คือนะครับตั้งแต่ปลูกทำทะเบียนเก็บเกี่ยวแล้วเอาไปแปรรูปนะครับให้ทราบสต็อกและต้นทุนและส่งขายผ่าน e-commerce นี่คือแบบที่1นะครับแล้วก็มีการทำบาร์โค้ดตลอดเส้นทาง นะครับเป็น QR code ตลอดเส้นทางแบบที่2ก็คือไม่ต้องแปรรูปก็ได้เป็นของชุมชนขึ้นทะเบียน ผลไม้ทะเบียนต้นไม้ ทะเบียนที่มาจากป่าชุมชนของเราเนี่ยนี่แหละ แล้ว ส่งขายที่ e-commerce เลยครับ แบบที่2ก็คือ การเอาสินค้านะครับที่อยู่ในป่าชุมชนที่อยู่ในแปลงนะครับที่เป็นตั้งแต่ปลูกของเรานี่แหละนะครับทำเป็น QR code แล้วส่งขายผ่าน e-commerce เลยครับโดยไม่ต้องมีการแปรรูปก็ได้ สื่อการเรียนการสอนที่เราจะใช้ในกิจกรรมนี้นะครับ อย่างตอนนี้นะครับ และที่คงจะใช้บ่อยที่สุดก็คือเจ้าตัวแรกนี่แหละ Google Meet ครับนะครับ เราเป็นการเรียนผ่าน video conference และการจัดทำ webinar นะครับด้วย Google Meet นะครับ แต่จากที่เราลงทำงานมานะครับพักใหญ่ๆ เราพบว่าในหลาย ๆ ครั้งนะครับ โดยเฉพาะการประชุมกลุ่มย่อย นะครับ Line Meeting สะดวกมากครับ เพราะทุกคน มีโทรศัพท์มือถือทุกคนเลยเข้า Line Meeting ได้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับ แต่ถ้าเป็นการประชุมใหญ่ ๆ นะครับ ที่จะต้องใช้รับคนจำนวนมากเข้ามาประชุมนะครับ แล้วก็อาจจะเลือกผ่าน แอปพลิเคชันของ Zoom นะครับ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และความเหมาะสมนะครับ แล้วก็จะมีการนำบทเรียนต่างๆ นั้นไปทบทวนนะครับ อัปโหลดไว้ที่ YouTube แล้วเราจะส่งลิงก์ให้กับทุกท่านดูนะครับ สื่อในการประชาสัมพันธ์ผมเรียนตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่าเราเน้นการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อ Facebook Line นะครับ แล้วก็มีเรื่องของ YouTube ด้วยนะครับ และอาจจะมีโซเชียลมีเดียหรือสื่อสังคมออนไลน์อื่นๆนะครับ ตามความเหมาะสมและจังหวะเราก็จะทำไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นการโปรโมทให้ผู้บริโภคนะครับ กลุ่มเป้าหมายได้รับรู้ถึงสินค้าของเราว่าเรามีสินค้าของชุมชนที่ดี และน่าสนใจขายผ่านออนไลน์แล้วนะครับ ที่สินค้าชุมชน .com และ Facebook สินค้าชุมชนนะครับ กรอบระยะเวลาในการดำเนินกิจกรรมและดำเนินการที่ผมกล่าวไปในเบื้องต้นนะครับ ก็ถูกกำหนดไว้คร่าวๆแบบนี้นะครับ ก็คือการจัดทำแผนการดำเนินงานและปฏิบัติการ การรับในช่วงธันวาคม การรับสมัครสำรวจข้อมูลศักยภาพนะครับ และความพร้อมของชุมชน นะครับ ที่จะทำผลิตภัณฑ์ตามชุมชนเป้าหมายนะครับ ผมเชื่อว่าวันนี้นะครับ ทีมงานของเราคงได้ติดต่อหลาย ๆ ชุมชนที่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่แล้วนะครับ เก็บข้อมูลชุมชนผลผลิตสินค้านะครับ รายละเอียดของผู้ที่จะเป็นผู้ใช้งานและผู้ดูแลระบบก็คืออยู่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้แหละนะครับ แล้วเราก็กำลังจัดทำบทเรียนออนไลน์ขึ้นสื่อนะครับ ออนไลน์อาทิการจัดทำแผนธุรกิจนะครับ Business Model Canvas การบริหารคลังสินค้า ต้นทุนการแปรรูปสินค้า การทำเนื้อหาการขายออนไลน์ การเล่าเรื่องราวสินค้า และการถ่ายภาพสินค้านะครับ เราจะอัปโหลดบทเรียนออนไลน์ทั้งหมดนะครับ ในเดือนมีนาคมนะครับ จากนั้นเราก็หลังจากที่เราอบรม เรามีการแจ้งข้อมูลให้ชุมชนทราบ จะได้เปิดทบทวนบทเรียนกันก่อน เราจะเริ่ม อบรมการใช้งานแพลตฟอร์มที่เราพูดถึงนี้แบบออนไลน์นะครับ ซึ่งบทเรียนต่างๆ ก็คงจะต้องมีการบ้านมีการทบทวนนะครับ แล้วก็ตั้งไว้ว่าเราจะเริ่มอบรมกันตั้งแต่ปลายเดือนมีนาไล่เรื่อยไปเลย อาจจะเสร็จพฤษภาอาจจะเสร็จแล้วหรือไม่เสร็จไปเสร็จมีมิถุนายนก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมนะครับ แล้วเราก็จะมีการเรียกว่า support นะครับ ผ่านศูนย์ call center ของบริษัทนะครับ แล้วก็เป็นการรีโมทช่วยชุมชนให้สามารถใช้งานระบบที่เราทำขึ้นมานี้ให้ได้เร็วที่สุดนะครับ ชุมชนนำข้อมูลอัตลักษณ์และผลิตภัณฑ์เข้าสู่ระบบก็จะเกิดควบคู่ไปกับการที่เราขอข้อมูลและเริ่มอบรมการใช้งานระบบและแพลตฟอร์มที่เราทำขึ้นนี้นะครับทำคู่ขนานกันไปเพื่อให้พร้อมที่จะนำสินค้าออกขายให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อที่ว่าระบบจะได้ทำข้อมูลให้ถูกต้องให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็โฆษณาผ่านสื่อสังคมออนไลน์ที่ผมได้พูดไปเบื้องต้นแล้วก็เป็นการเดินทางเพื่อเยี่ยมและสนับสนุนการใช้งานนะครับทั้ง 40 ชุมชนนะครับมีการถ่ายทำคลิปวิดีโออย่างน้อย 10 ชุมชนนะครับผมย้ำว่าอย่างน้อยเพราะณเวลานี้ผมบอกได้เลยว่าเราจะทำคลิปวิดีโอให้มากกว่า 10 ชุมชนแน่นอน เบื้องต้นเราตั้งเป้าว่าเราจะทำทั้ง 40 ชุมชนเลยนะครับแล้วเราก็จะคัดเลือก 10 ชุมชนมาออกบูธขายสินค้าในช่วงเดือนสิงหาคมกันครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาไว้ตอบคำถามกันนะครับคำถามที่ในระหว่างเรียนเชิญและเชิญชวนชุมชนมาเข้าโครงการหรือกิจกรรมของเรานะครับได้พบบ่อยๆผมสรุปมาเบื้องต้นนะครับชุมชนจะได้รับอะไรจากการเข้าร่วมโครงการอันนี้เป็นคำถามง่ายๆแต่ว่าแม้จะส่งคลิปวิดีโอหรือว่าส่งข้อมูลไปแล้วก็จะถูกถามเสมอนะครับผมสรุปมาให้ฟังสั้นๆได้ดังนี้ครับ 1. โอกาสขายสินค้าผ่าน เว็บไซต์สินค้าชุมชน .com ครับลองพิมพ์เข้าไปดูตอนนี้เรากำลังเร่งจัดทำอยู่คิดว่าจะเปิดให้ทุกท่านได้เห็นลักษณะ template layout ต่างๆของเว็บไซต์ได้ประมาณต้นเดือนเมษาครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับทุกชุมชนด้วยนะครับที่จะต้องเร่งทำข้อมูลส่งให้เราครับ 2 ก็คือสิทธิ์ในการใช้งานโปรแกรมนะครับผมขอเรียกโปรแกรมแพลตฟอร์มในโครงการนี้ว่า Smart Community นะครับในการทั้งวางระบบแผนการผลิตบริหารคลังสินค้าจัดซื้อต้นทุนการแปรรูปสินค้านะครับบนระบบ Cloud Computing สิทธิ์ในการใช้งานโปรแกรมขึ้นทะเบียนต้นไม้และผลผลิตนะครับขอเรียกว่า Tree and Non-Timber Wood Product นะครับบนระบบ Cloud Computing เช่นเดียวกันครับ สอนการจัดทำแผนธุรกิจ Business Model Canvas นะครับผ่านการเรียนการสอนออนไลน์ตามตารางนัดหมายที่จะกำหนดขึ้นในเดือนมีนาคมไล่ไป และสามารถดูซ้ำผ่าน YouTube และ Facebook ได้นะครับสอนการใช้งานโปรแกรมการขึ้นทะเบียนต้นไม้และผลผลิตผ่านการเรียนการสอนออนไลน์ตามตารางนัดหมายและสามารถดูซ้ำได้ผ่าน YouTube และ Facebook นะครับคำสั่งซื้อหลังร้านนะครับก็จะส่งตรงไปยังส่วนที่เป็นวิสาหกิจหรือส่วนแปรรูปสินค้าของชุมชนหรือว่าส่งไปยังฝ่ายที่เป็นแปลงปลูกผลผลิตนะครับสอนการนำข้อมูลสินค้าเข้าสู่เว็บไซต์สินค้าชุมชน .com และการบริหารจัดการข้อมูลการขายสินค้าผ่านการเรียนการสอนออนไลน์ตามตารางนัดหมายและสามารถดูซ้ำได้ที่ YouTube และ Facebook ครับ สอนการสร้างเนื้อหาหรือคอนเทนต์และการสร้างเรื่องราวของสินค้าให้น่าสนใจให้ผู้ที่เข้ามาสู่เว็บไซต์แล้วสามารถที่จะเกิดความประทับใจในสินค้าของเรานะครับผ่านการเรียนการสอนออนไลน์ตามตารางนัดหมายและสามารถดูซ้ำได้ผ่าน YouTube และ Facebook ครับ ทีมงานสนับสนุนการใช้งานผ่าน call center นะครับเราทำงานจันทร์ถึงเสาร์ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นครับการรีวิวสินค้านะครับให้กับโดยจากผู้ที่มีอิทธิพลทางสื่อออนไลน์ต่างๆที่เราจะเชิญมารีวิวสินค้าให้นะครับแตกต่างกันตามแต่ละจังหวัดและแต่ละโอกาสครับการโฆษณาสินค้าผ่านสื่อสังคมออนไลน์อาทิ Facebook Line และ YouTube เป็นต้นและเราจะคัดเลือก 10 ชุมชนเพื่อออกบูธแสดงสินค้านะครับและยังมีโอกาสอื่นๆหลังจากนี้นะครับเมื่อเราประชาสัมพันธ์ไปผ่านหน่วยร่วมนะครับผ่านประชาสัมพันธ์ช่วงกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับเราได้รับความสนใจจากหน่วยงานภาครัฐต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอาทิกรมป่าไม้นะครับอาทิทาง ที่ปรึกษาผู้ตรวจราชการภาคประชาชนนะครับทางสถาบันต่างๆได้เข้ามานะครับและสนใจในกิจกรรมนี้และอยากร่วมที่จะสร้างโอกาสให้กับพี่น้อง ชุมชนนะครับด้านการอนุรักษ์ที่อุตส่าห์เสียสละอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติของไทยไว้ให้พวกเราทุกคนในผืนแผ่นดินนี้นะครับ ก็ทุกๆคนที่อยู่ในภาคส่วนงานต่างๆก็อยากจะช่วยกันสร้างโอกาสนี้ให้กับทุกท่านเช่นเดียวกันครับ ขอบคุณมากครับและเดี๋ยวเราพบกันในคลิปวิดีโอคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ